อ้าวสุดท้ายแล้วพี่คำถามสุดท้ายเลยอยากให้พูดสะท้อนถึงหน่อยครับวงการมวยในยุคอดีตที่พี่เคยโด่งดังกับยุคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแบบไหนบ้างและอะไรควรจะแบบ
คือ ความแตกต่างนะวงการมวยสมัยก่อน มันตัดสินกันไม่ได้ตามเซียน ไม่ได้ตามใจเซียนกรรมการคือ
อ่า
เดี๋ยวนี้เอกดูดิ ขนาดพี่สามารถยังไม่เคยล่อไปเวทีเลย เพราะไงเพราะแกดูแกบอกแกดูไม่เป็น ผมบางทีผมดูมวยตู้นะเอก หมด4 ยกเนี่ยผมดูสูสีนะ ดูชิงดำยก5
อือฮึ
แต่พอมาดูในลายในราคาต่อรองอะไรวะ
ราคา ขาด
คือ บางทีเราก็ไม่เข้าใจมันเอาราคาตรงไหนมานั่น
เมื่อก่อนจะตัดสินตามอาวุธมากกว่านี้
ใช่ใช่เมื่อก่อนในมวย4 ยกนี่ยังพลิกยก5พลิกประจำ
เมื่อก่อนให้เครดิตมวยเข่าไหมปัจจุบันนี้ให้เครดิตมวยเข่าแข็งแรงเนาะส่วนใหญ่
ก็ ที่จริงไอ้ความแข็งแรงก็มันต้องมีเหลี่ยมด้วยไม่ใช่ตีได้อย่างเดียวมันต้องมีเหลี่ยมมีกระตุกหักพวงมาลงพวงมาลัยสวยๆถึงจะใช่
ต้องมีความสวยงามด้วยความแข็งแรงด้วย
แล้วเมื่อก่อนในสมัยก่อนเนี่ย คนที่เข้ามาดูมวยนะไม่บางคนไม่ได้เข้ามาเล่นเลย เข้าเพื่อมาดูชอบอ่ะ
อืม
ขนาดผมเองตอนเล็กๆเนี่ยอยากไปดูรุ่นพี่ชกเพราะชอบอ่ะไม่ได้เล่นอ่ะ
เดี๋ยวนี้ 100% เลยเข้ามาเล่นไม่ได้เข้ามาดู
คือ เดี๋ยวนี้ต้องเล่นอย่างเดียว
เมื่อก่อนคนเข้ามาดูแบบไม่เล่นกันก็มีเยอะ
ใช่ใช่ ครับ
ยุคสมัยมันเปลี่ยนนะพี่เนาะ
แต่ ไอ้สมัยนี้เราก็ ต้องคล้อยตามเลยเวลาสอนมวยเนี่ยผมแต่ละยกผมได้เช็คราคาตลอดนะ
อืม
บางทีผมดูว่ามวยตัวเองชนะก็จริงแต่ราคาเขาต่อนะผมต้องให้มวยตัวเองเดินนะ
ต้องดูอ้างอิงตรงนั้นด้วย
ใช่ใช่ต้องดูด้วย
ไม่งั้นเดี๋ยวหลงแน่
ใช่ใช่
ได้ครับพี่บีครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณ
อยากลุ้นมวยกับผมนะครับฝากไว้ด้วย2ช่องทางนะครับก็สมัคร add ไลน์ไปเลยครับสมัครฟรีมีโบนัสนะครับ @tiger ตอง9อย่าลืมใส่ at ข้างหน้านะครับตามด้วยตัว T ตัว I ตัว G E R 999นะครับมีทั้งมวยมีทั้งฟุตบอลและกีฬาอื่นๆอีกมากมายนะครับครบจบในเว็บเดียวและก็อีกหนึ่งช่องทางผมฝากไว้ก็คือพักยกเอาไว้ออกตัว @aek86 นะครับ @aek86 นะครับพร้อมที่จะรับใช้ท่าน 24 ชั่วโมงก็ฝากไว้ด้วย 2 ช่องทางนะครับเล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นผมการันตีเงินของท่านทุกบาททุกสตางค์ไม่มีตกหล่นนะครับย้ำนะครับ 2 ช่องทางผมฝากไว้นะครับ @tiger ตอง9สมัครฟรีมีโบนัสครับครบจบในเว็บเดียวรวมไปถึงพักยกกับเอกชุมพรนะครับ @aek86 ขอบคุณและสวัสดีครับ